บรรพบุรุษได้อธิษฐานไว้ แผ่นดินสยามนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก พวกมารที่คิดจะทำลายจะแพ้ภัยไปเอง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ ต่อไปประเทศสยามนี้ ก็เรียกว่าจะเป็นศูนย์กลางของศาสนาโลก เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระศรีอริยเมตไตรท่านจะมาตรัสรู้ณที่สยามนี้ เพราะสยามนี้เขาเรียกว่าเป็นชมพูทวีป และตอนท่านจะมาตรัสรู้ ท่านต้องเดินทางไปพุทธคยาก่อน ต้องไปทำอะไร ทำธรรมเนียมพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้าก่อน คือไปอธิษฐาน ดังนั้นแล้วเราจะเห็นว่าพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย มีการบรรลุธรรมในที่สยามนี้มากนัก ดังนั้นสยามนี้จะอยู่รอดปลอดภัยเพื่อคงศาสนาให้คงอยู่ 5,000 ปี นั้นบุคคลทั้งหลายที่ได้มาประพฤติปฏิบัตินี้ ไม่ว่าจะอยู่สำนักไหน หรืออยู่เป็นคฤหัสถ์แต่จิตนี้เป็นพระ คือความเป็นอริยะ คือมีการเจริญภาวนาจิตอยู่ทุกขณะ หรือประพฤติปฏิบัติอยู่เนืองๆก็ดี กระทำในใจอยู่ ประพฤติอยู่ ระลึกอยู่ นี่ชื่อว่าบุคคลนั้นไม่เหินห่างจากฌาน ดังนั้นแล้วยุคของจักรพรรดิที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยุคที่ฆราวาสวิสัยนี่แลจะเข้าถึงพระโสดาบันมากนั่นเอง เรียกว่าจะเข้าถึงดวงตาเห็นธรรมมาก ดังนั้นไม่ได้บอกว่าศาสนามันจะเสื่อม ที่เสื่อมคือคนที่ทำไม่ดีต่อศาสนาจะอยู่ไม่ได้นั่นเอง นั่นเรียกว่าอลัชชี แล้วถามว่ามีข้อดีหรือเปล่า นี่แหละคือข้อดี เมื่อถึงเวลาแล้วสิ่งเหล่านี้ กรรมเหล่านี้ที่ปกปิดไว้ ที่ทำให้ศาสนามันหม่นหมอง นี่แหละ เหลือบไรเหล่านี้แล จะถูกทำลายด้วยวิบากกรรม ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันจะมีมารหรือเจ้ากรรมนายเวรเป็นคู่กัน ไม่มีใครทำลายใครได้ นอกจากตัวเราเอง ดังนั้นเมื่อความจริงมันเปิดเผยขึ้นมา สิ่งเหล่านี้เขาจะอยู่ไม่ได้ อุปมาเหมือนแสงสว่าง มันเกิดขึ้นในเงามืดใด ความมืดมิดเหล่านั้นก็ไม่สามารถซ่อนสิ่งที่เร้นลับนั้นได้ เมื่อแสงสว่างมันปรากฏคือความจริง ดังนั้นก็ขอให้พวกโยมเข้าใจว่าบุคคลทั้งหลายก็ดี เมื่อประพฤติปฏิบัติทำกรรมดี กรรมดีเหล่านั้นแล เมื่อถึงเวลามันจะเริ่มให้ผลแล้ว เมื่อสิ้นปีนี้ไป เรียกว่าจะเข้าสู่ยุคจักรพรรดิราชาธิราช นั่นหมายถึงว่าแม้ยักษ์นอกศาสนาที่ห้ำหั่นกำลังทำสงครามกันก็ดี มันก็เป็นธรรมชาติของวิบากกรรมที่มาจองเวรจองกรรมกัน เขาเรียกว่ายักษ์นอกศาสนา แต่ศาสนาของเรานั้นของพระพุทธเจ้าจะไม่ได้ถูกทำลายแต่ตรงกันข้ามยังไงศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะอะไรเพราะเห็นว่ากษัตราธิราชที่สยามนี้มิได้คิดจะทำสงครามอีกต่อไปจะถูกปกปักรักษาเพราะผูกดวงเมืองไว้อยู่กับชาติคือแผ่นดินกับศาสนาคือพระอริยสงฆ์เจ้าและผู้ประพฤติปฏิบัติมันจึงส่งผลให้แผ่นดินนี้มันคงอยู่แคล้วคลาดปลอดภัยก็คือด้วยพระรัตนตรัยนั่นเอง เมื่อชาติก็ดีศาสนาก็ดีผูกกันด้วยกษัตรานั้นเรียกว่าดวงเมืองไม่ต่างอะไรกันเลยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือแยกออกจากกันไม่ได้เลยใครคิดจะแยกพระพุทธพระธรรมหรือแยกพระสงฆ์เอาแต่พระธรรมเอาแต่พระพุทธเจ้าแต่ไม่เอาพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกนั่นก็คือไม่ครบพระรัตนตรัยเพราะครั้งหนึ่งในวันที่ผ่านมาคือวันอะไร คือวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชานี้เป็นวันที่ครบองค์สงฆ์ใช่หรือเปล่านั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าและมีพระธรรมเกิดขึ้นมีกงล้อธรรมจักรเกิดขึ้นที่ป่าอิสิปตนฤคทายวันและมีพระโสดาบันเกิดขึ้นองค์แรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอใช่หรือเปล่า อ้าวแล้วนี่ถ้าไม่มีพระอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอที่เป็นพระโสดาบันเห็นตามธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้บรรลุธรรมพระโพธิญาณขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีพยานแล้วเมื่อไม่มีพยานจงจำไว้ว่าธรรมที่ท่านแสดงก็ปรากฏขึ้นมาไม่ได้เข้าใจหรือเปล่านี่จึงสำคัญอย่างยิ่ง แล้วมันจึงแยกกันไม่ได้ว่าเราจะเอาแต่พระพุทธเราจะเอาแต่พระธรรมคำสอนอย่างเดียวแล้วพระสงฆ์พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายเราจะไม่รับถ้าเราไม่รับแล้วก็ไม่ครบองค์สามในพระรัตนตรัยเหมือนกับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นี้ย่อมแยกออกจากกันไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นใครก็ตามที่เกิดในแผ่นดินสยามนี้ถือว่ามีบุญบารมีเก่าทั้งนั้นเพราะอะไร จะบำเพ็ญบุญบารมีที่ไหนก็ตามครั้นได้บวชก็ดีไม่ได้บวชก็ดีแต่ได้มีโอกาสได้มาอบรมบ่มจิตภาวนาจิตแล้วสามารถเข้าถึงดวงตาเห็นธรรมได้เพราะอะไรเพราะว่าสยามประเทศนี้แผ่นดินนี้มีกษัตริย์ผู้หนึ่งได้ถวายแผ่นดินไว้เป็นพุทธบูชาโดยเหตุนี้แลแผ่นดินทุกตารางนิ้วของสยามจึงมีความศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์ขลังมนตราไว้ และเมื่อใครได้ตั้งจิตอธิษฐาน อยากจะประพฤติปฏิบัติภาวนาศีล สมาธิ ปัญญานี้ นี่มันจึงเอาไปผูกกับชาติคือแผ่นดิน และย้อนไปในแผ่นดินที่บรรพชน วีรชนทั้งหลายที่เขาตายเพื่อรักษากอบกู้แผ่นดินขึ้นมา เพื่อเป็นสยามและไม่ตกเป็นทาสของใคร นับแต่วันนั้นมาเมื่อเป็นชาติขึ้นมาแล้ว ถวายเป็นพุทธบูชา จึงเกิดให้ศาสนานี้ยังคงอยู่ แล้วผูกด้วยกษัตรา เพราะว่ากษัตราเขาอธิษฐานไว้อย่างนั้น นั้นฉันจึงบอกว่าใครก็ตามที่ได้บวชได้มีศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาครูบาอาจารย์ศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาในคำสอน แม้กระทั่งศรัทธาในตัวเอง ที่เคยได้เวียนว่ายตายเกิด อธิษฐาน สิ่งเหล่านี้เมื่อได้เกิดในสยาม และได้บวชเรียน หรือได้อบรมบ่มจิต ภาวนาในกรรมฐาน ในฌานวิถีแล้ว บุคคลเหล่านี้พยากรณ์ได้เลยว่า บุคคลเหล่านี้เกิดอีกไม่เกิน7ชาติเท่านั้น ต้องไปนิพพานทั้งหมด ถ้าใครได้เดินประพฤติปฏิบัติภาวนาในมรรคนี้ ในศีลสมาธิปัญญา ดังนั้นสถานที่หรือแผ่นดินในสยามนี้จึงมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง นั้นบุคคลใดที่เห็นอยู่ว่า แม้เป็นพระจะเป็นเจ้าคุณ สุดท้ายที่ไม่ได้มีความเคารพในพระธรรมวินัย ไม่ศรัทธาในผ้ากาสาวพัสเหล่านี้ พวกนี้สุดท้ายต้องถูกมาร มารต่อมาร มันจะมาทำร้าย ล้างกันเอง เข้าใจหรือเปล่า เมื่อผลประโยชน์มันไม่ลงตัวแล้ว มันก็ต้องเปิดเผยกันเอง สิ่งเหล่านี้พวกนี้เพราะอะไร ไม่ต้องให้ใครไปทำลายสิ่งเหล่านี้ ถึงเวลาแล้วมันก็จะต้องทำลายตัวมันเอง เพราะอะไร เพราะทำลายสิ่งที่บรรพบุรุษเขาได้อธิษฐานไว้ แต่ถ้าใครมีความปรารถนามุ่งมั่นที่จะประพฤติปฏิบัติภาวนา นี่แหละดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย บรรพชนวีรชน แม้แต่ครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย แม้เขาดับขันไปแล้ว เขาดับแต่ขัน คือดับแต่กองทุกข์ แต่จิตอันบริสุทธิ์นี้ยังคงอยู่ ครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์ก็ยังสามารถมาสอนในกรรมฐานได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่บุคคลทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาเกิดในสยาม ดังนั้นแล้ว เรามีของดีอยู่แล้ว เราจงรักษาไว้ คืออะไร รักษาอะไรไว้ คืออะไร คือแผ่นดิน คือชาติ ใช่หรือเปล่า รักษายังไง ก็นี่ไงที่โยมมาเจริญภาวนากัน คืออย่าทำตัวให้เราเดือดร้อน และอย่าทำให้สังคมเขาเดือดร้อน การที่เรามาเจริญภาวนา มีคนถามว่าไม่เห็นช่วยอะไรสังคม เราไม่ช่วยสังคมอย่างไร เรามาเจริญภาวนา มันทำให้เกิดความสงบไหม เมื่อเรามีความสงบแล้ว เทพเทวดาเจ้า พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราชเจ้าทั้งหลาย เขาก็ได้บุญกุศล มีอิทธิฤทธิ์ มีพุทธานุภาพขึ้นมา นี่แหละคือของดี นี่เรียกว่าต้องรักษาชาติไว้ เพราะถ้าเราไม่มีชาติ ศาสนาจะคงอยู่ได้หรือเปล่า และกษัตราเล่า นั่นเขาเรียกว่าผูกกันไว้ นั้นการที่พวกโยมได้มาเจริญภาวนาอบรมบ่มจิตนี้แล จึงเรียกว่ามีเชื้อมีสาย มีวรรณะที่สูง เพราะจิตใดต่ำช้า มันจะมาเจริญภาวนาไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นแล้วไม่ว่าวรรณะอันใดก็ตาม เราจงวางวรรณะเหล่านั้นไว้ อย่าไปยึดในอดีต ให้เรามองถึงปัจจุบัน เมื่อเรารู้ปัจจุบันแล้ว เราถึงสามารถกำหนดอนาคตของเราได้ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ